สวัสดีครับผมกับผมนายชนะสันต์ กลิ่นจันทร์นะครับ วันนี้เป็นตัวแทนนะครับผมจะออกมาสรุปทั้ง สี่ หัวข้อในวันนี้นะครับผมก็คือคุณธรรมนะครับผมความเป็นครูจริยธรรมแล้วก็จรรยาบรรณนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสรุปนะครับผมของสมาชิกทั้ง ห้า คนในกลุ่มของพวกเรานะครับผมแล้วก็เอามาพูดในวันนี้นะครับ เราจะมาเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะครับผมก็คือความเป็นครูนะครับผมจากการสรุปของทั้งสมาชิกของเรา ห้า คนเนี่ยเราจะได้ใจความว่า ในเนื้อหาคลิปนะครับผมผอเนี่ยจะมีวาทศิลป์นะครับผมมีความสามารถในการจูงใจนะครับผมผู้คนโดยวิธีการต่างๆ เป็นนักพัฒนานะครับผมพัฒนาโรงเรียนนะครับผมไม่ใช่แค่โรงเรียนนะครับผมแต่เป็นทั้งหมู่บ้านนะครับผม และ ทำงานนะครับโดยมีหลักการต่างๆนะครับผมมีหลักการในการทำงานนะครับผมด้วยวิธีการใหม่ๆนะครับผม และ เป็นนักพัฒนานะครับผมโดยแท้จริงนะครับผมเพราะว่าการพัฒนาเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาได้ตลอดชีวิตนะครับผมไม่มีที่สิ้นสุดนะครับและยังมุ่งพัฒนานักเรียนนะครับผมให้มีความสามารถและมีความรู้นะครับผมทั้งด้านวิชาการและก็สายอาชีพนะครับผมเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยเหล่านี้นะครับผมจบออกไปมีทักษะความสามารถในการใช้ชีวิตนะครับผมอย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุดนั่นเองนะครับผมและยังรวมถึงการพัฒนาชาวบ้านนะครับผมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นจากแต่ก่อนด้วยนะครับผมรวมถึงข้อสำคัญนะครับก็คือเป็นแบบอย่างนะครับผมเป็นแบบอย่างที่ดีของคนในสังคมนะครับผมจนเป็นที่ศรัทธาและเป็นที่ยอมรับในสังคมนั่นเองครับผม ต่อไปนะครับหัวข้อที่สองก็คือคุณธรรมความเป็นครูนะครับผม ก็จากตัวคลิปเนี่ยครูใหญ่นะครับจะมีคุณธรรมความเป็นครูเนี่ยอย่างลึกซึ้งอย่างลึกซึ้งนะครับผมก็เพราะว่าครูใหญ่เนี่ยมุ่งพัฒนานะครับชุมชนนะครับผมไม่ใช่แต่เพียงโรงเรียนนะครับผม สำหรับคุณธรรมแรกนะครับผมก็คือมีความสัตย์ต่อตนเองนะครับผมก็คือครูใหญ่เนี่ยตั้งอุดมการณ์เอาไว้นะครับผมแล้วก็มุ่งมั่นทำมันเนี่ยอย่างสำเร็จลุล่วงทำด้วยความตั้งใจนะครับผมไม่มีถดถอยไม่มีท้อไม่มีท้อถอยนะครับผมต่อไปสองนะครับผมก็คือรู้จักข่มใจตนเองนะครับผมก็คือครูใหญ่เนี่ยรู้จักที่จะเสียสละชีวิตนะครับผมการใช้ชีวิตตัวเองอย่างสุขสบายในเมืองเนี่ยมาใช้ชีวิตอย่างยากลำบากนะครับผมในชุมชนนะครับผมเพื่อที่จะพัฒนาชุมชนนั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับสามก็คือความอดทนอดกลั้นนะครับผมครูใหญ่เนี่ยทำงานนะครับผมด้วยความอดทนอดกลั้นนะครับผมทำงานอย่างไม่มีความย่อท้อนะครับผมและสุดท้ายงานนั้นก็สำเร็จลุล่วงนะครับผมต่อไปสี่ครับผมรู้จักละวางนะครับผมแล้วก็เสียสละ ประโยชน์ส่วนตนนะครับผมมากกว่าที่จะเสียสละ นะครับผมอ่าก็คือ รู้จักเสียสละเงินส่วนตัวเองนะครับผมเพื่อที่จะพัฒนาหรือว่าทำให้อาชีพที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันดียิ่งขึ้นนะครับผมและก็เสียสละทั้งแรงกายแรงใจนะครับผมในการพัฒนาหมู่บ้านนะครับผมและหัวข้อสุดท้ายนะครับผมก็คือมีความเมตตานะครับผมต่อศิษย์และก็ชาวบ้านทุกคนอย่างเท่าเทียมนะครับผมก็คือครูใหญ่เนี่ยนะครับมีความเมตตานะครับผมรักทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางชาวบ้านหรือว่านักเรียน ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังคาเรือนไหนก็ตามนะครับผมก็มีความรักเท่าเทียมกันนะครับผมไม่เลือกปฏิบัตินั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปที่หัวข้อต่อไปกันเลยครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็หัวข้อต่อไปนะครับผมก็คือหัวข้อของจริยธรรมนะครับผมจริยธรรมหัวข้อแรกนะครับผมก็คือครูใหญ่มีความขยันขันแข็งนะครับผมเพราะว่าครูใหญ่เนี่ยได้ทำหน้าที่นะครับผมของตนเองอย่างดีที่สุดนะครับผมเพื่อที่จะพัฒนาชุมชนนั่นเองนะครับผมต่อไปสองนะครับก็คือครูใหญ่เนี่ยมีวินัยต่อตนเองนะครับผมก็เพราะว่าครูใหญ่เนี่ยได้วางหลักการการทำงานเอาไว้นะครับผมและก็ลงมือทำมันอย่างสำเร็จไม่ว่าอุปสรรคระหว่างทางจะเป็นอย่างไรนะครับผมหัวข้อที่สามนะครับผมก็คือครูใหญ่เนี่ยนะครับรู้จักปรับปรุงตนเองอยู่เสมอนะครับผมก็เพราะว่าเมื่อครูใหญ่มาอยู่ในสถานการณ์ที่ตนเองไม่คุ้นเคยเนี่ยก็ได้นำความรู้ใหม่ๆ แล้วก็ความรู้ที่ตนมีเนี่ยมาใช้ในการพัฒนาชุมชนนะครับผมอย่างยั่งยืนนะครับผมต่อไปสี่นะครับผมก็คือครูใหญ่รู้จักที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนะครับผมอย่างเท่าเทียมอยู่เสมอนะครับผมก็คือไม่เลือกปฏิบัตินั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใครในหมู่บ้านเนี่ยก็ย่อมได้รับความช่วยเหลือนะครับผมอย่างเท่าเทียมจากครูใหญ่นะครับผมแล้วก็ห้านะครับผมก็คือครูใหญ่เนี่ยได้เสียสละนะครับผมตนเองนะครับเพื่อทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเสมอมานะครับผมไม่ว่าครูใหญ่สามารถทำอะไรได้นะครับผมครูใหญ่ก็จะลงมือทำมันนะครับผมอย่างไม่ย่อท้อนะครับผมเป็นแบบอย่างที่ดีต่อวิชาชีพนะครับผมเดี๋ยวเราไปหัวข้อต่อไปกันเลยครับ อ่าโอเคนะครับแล้วก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายในวันนี้กันแล้วนะครับผมก็คือหัวข้อจรรยาบรรณนะครับหัวข้อที่สี่ ก็สำหรับในเนื้อคลิปเนี่ยครูใหญ่จะมีจรรยาบรรณนะครับให้เราได้ศึกษาเนี่ยเป็นกรณีตัวอย่างอยู่หลากหลายด้านนะครับผมก็จะยกตัวอย่างในด้านแรกนะครับก็คือจรรยาบรรณต่อตนเองนะครับผมก็ครูใหญ่มีความสามารถนะครับในการพัฒนาตนเองนะครับผมมีวิสัยทัศน์ที่ดีรวมถึงความสามารถในการมองถึงปัญหาที่มีอยู่ในหมู่บ้านนะครับผมแล้วก็ลงมือแก้ไขมันนะครับผมอย่างเหมาะสมและถูกวิธีครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นจรรยาบรรณต่อวิชาชีพนะครับผมก็ครูใหญ่มีความเมตตานะครับผมอดทนอดกลั้นนะครับผมต่อทุกคนในหมู่บ้านและยังรวมถึงความศรัทธาในวิชาชีพของตนเองด้วยนะครับผมหัวข้อต่อไปครับผมจรรยาบรรณต่อผู้บริการนะครับก็ครูใหญ่นะครับผมมีความเมตตาส่งเสริมนะครับและก็พัฒนาหมู่บ้านนะครับผมไม่ทำตนเป็นอุปสรรคในการพัฒนาหมู่บ้านนะครับผมและยังเป็นผู้ร่วมลงมือในการส่งเสริมและก็พัฒนาหมู่บ้านอย่างยั่งยืนนะครับผมและก็ถูกวิธีอย่างเหมาะสมนะครับผมหัวข้อต่อไปก็จะเป็นจรรยาบรรณต่อผู้ร่วมอาชีพนะครับผมก็ครูใหญ่จะมีความเมตตานะความรักนะครับผมต่อครูผู้ช่วยทั้งสองท่านนะครับผมอย่างเท่าเทียมนะครับผมไม่เลือกปฏิบัติและที่สำคัญนะครับคือเลือกที่จะไม่เอารัดเอาเปรียบถึงตนจะมีตำแหน่งที่ใหญ่กว่าก็ตามนะครับผมและหัวข้อสุดท้ายนะครับก็จะเป็นจรรยาบรรณต่อสังคมนะครับผมก็ครูใหญ่นะครับผม มีความสามารถที่จะปฏิบัติตนเป็นผู้นำของหมู่บ้านได้อย่างดีนะครับผมเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้าน และที่สำคัญคืออนุรักษ์และก็ส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจในหมู่บ้านให้ยั่งยืนนะครับผมแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมอาชีพอะไรที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็ได้รับการพัฒนาหรือว่าได้มีการอาชีพเกิดใหม่ขึ้นมากมายเพื่อที่จะพัฒนาเศรษฐกิจนั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมกลุ่มของกระผมเนี่ยก็จะขอจบการนำเสนอนะครับผมทั้งสี่หัวข้อนะครับผมที่เราได้สรุปหัวข้อของเพื่อนทั้งห้าคนมาในวันนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมีความสมบูรณ์นะครับผมถึงจะมีความผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหากพูดอะไรผิดพลาดนะครับผมสำหรับวันนี้กลุ่มของกระผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ